สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับครูทรายอีกแล้วนะคะ ที่ผ่านมาเราเรียนเกี่ยวกับเรื่อง การเปรียบเทียบและการเรียงลำดับทศนิยมไปแล้วใช่ไหมคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับการบวกทศนิยมนะคะ ลักษณะของการบวกทศนิยมจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปดูกันเลยค่ะ ในการบวกทศนิยมนะคะ ก็จะมีหลักเหมือนกับการบวกในบทที่หนึ่ง บทที่สอง ตอนที่เราเรียนในเทอมที่หนึ่งนะคะ ก็คือเขียนเลขให้ตรงหลัก หลักหน่วยก็ต้องตรงหลักหน่วย หลักสิบก็ต้องตรงหลักสิบ หลักส่วนสิบก็ต้องตรงกับหลักส่วนสิบ หลักส่วนร้อยก็ต้องตรงกับหลักส่วนร้อย และหลักส่วนพันก็ต้องตรงกับหลักส่วนพัน ในกรณีที่หลักไหนหายไปให้ใส่ศูนย์นะคะ ลองมาดูค่ะ ข้อที่หนึ่ง แปดสิบสี่จุดสามสอง กับ สิบสามจุดห้าหนึ่ง เขาให้หนูนำมาบวกกันใช่ไหมคะ นักเรียนก็ตั้งเลยตัวแรก แปดสิบสี่ แปดสิบสี่จุดสามสอง บวกกับ สิบสามจุดห้าหนึ่ง ซึ่งตอนเนี้ยในข้อที่หนึ่งเนี่ยมันง่ายเพราะว่ามันมีตัวเลขเท่ากัน นักเรียนดูนะลูก ขั้นตอนที่หนึ่งคือให้ดูจุดให้ตรงกัน สอง หลักส่วนสิบตรงกัน หลักส่วนร้อยตรงกันนะคะ แต่หลักส่วนพันไม่มีก็คือไม่เป็นไร ส่วนหน้า ส่วนหน้าจุดก็เรียงปกติคือหลักหน่วยและหลักสิบนะคะ เราใส่เครื่องหมายบวก แล้วก็เริ่มบวกปกติจากทางขวาไป เริ่มที่หลักส่วนร้อย สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกห้าได้แปด ใส่จุดค่ะ สี่บวกสามได้เจ็ด และหนึ่งบวกแปดได้เก้านะคะ เสร็จแล้วนักเรียนขีดเส้นให้เรียบร้อย ครูทรายใช้มือเนาะ แล้วก็ขีดเส้นอย่างนี้นะคะ หนึ่งเส้น แล้วก็สองเส้น เหมือนกันปกติเลย แล้วเราก็นำมาตอบคือ เก้าสิบเจ็ดจุดแปดสาม เพราะมันเป็นการบวกปกติอะลูก แต่ขอให้จุดดูนะ หลักๆคือให้จุดตรงกันอย่างนี้นะ อ่ะ มาดูข้อที่สองนักเรียน ข้อที่สองเนี่ย นักเรียนจะต้องตั้ง เจ็ดสิบสี่ จุดหกหนึ่งไว้ และนักเรียนลองมาสังเกตตัวบวก มีทศนิยมกี่ตำแหน่ง หนึ่ง สอง สาม ใช่ไหมคะ แต่ตัวตั้งมีแค่สอง ก่อนที่เราจะบวกกันเนี่ย เราต้องมีตัวเลขเท่ากัน ใช่ไหมคะ คือมีทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่ง สอง และสามด้วย แต่สามเขาไม่มีนักเรียนก็เติมศูนย์ลงไปก่อนเลย ใส่ศูนย์ตรงนี้นะ แล้วก็ใส่สองให้ตรงนะ สองจุดสองห้าเก้า เครื่องหมายบวก เห็นไหมคะ เห็นครูทรายไหม ครูทรายใส่จุดให้ตรงกันก่อน แล้วครูทรายเติมตัวเลข ใช่ไหมคะ ซึ่งตัวบวกเนี่ยมีตัวเลขสามตำแหน่ง แต่ตัวตั้งมีสอง ครูก็เลยเติมศูนย์เพื่อให้ เพื่อให้มันมีตัวเลขครบนะคะ เริ่มบวกได้ เก้าบวกศูนย์ได้ เก้า ห้าบวกหนึ่งได้ หก หกบวกสองได้ แปด ใส่จุด สี่บวกสองได้ หก และตัวสุดท้ายคือดึงมาหลักสิบนะคะ คือเจ็ด แล้วก็ขีดเส้นใต้เหมือนเดิม ขีดเส้นใต้ อาจจะขีดไม่ตรงเนาะ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็มาสรุปว่า ตอบว่า เจ็ดสิบหก จุดแปดหกเก้า นะคะ นักเรียนดูนะ แต่ละหลัก ลักษณะการบวกเหมือนบวกเหมือนกันเลย คือไปดูต่ออีกสักสองข้อ เริ่มเขียนโจทย์ที่ ศูนย์จุดสามศูนย์เจ็ด เอาแล้ว หลังจุดมีตัวเลขสามตัวเหมือนกันนะคะ ตอนแรกคือใส่จุดให้ตรงก่อนเลย อ่า ตัว ตัวบวกตัวแรกคือศูนย์ รองลงมาก็เป็นสองและเก้า พอมันเหลือนักเรียนก็เติมศูนย์ไปเลย เพื่อจะได้ไม่งงนะคะ บวกเลย ได้อะไร เจ็ด เก้า ห้า ใส่จุดแล้วก็ศูนย์ โห ง่ายมากเลยใช่ไหมลูก เอาลากเส้นไป ใช้ไม้บรรทัดนะหนูอ่ะ ครูทรายไม่มี อ่ะ ก็ตอบเป็น ศูนย์จุดห้าเก้าเจ็ด อ่า ไปต่อข้อนี้ สิบ เขาได้สิบมาเฉยๆเลย ดูนะ แต่บังเอิญทศนิยมข้างหลังมีสามตำแหน่ง แต่สิบเขาไม่ได้ใส่ นักเรียนใส่ให้เขาหน่อยเนาะ ใส่จุดแล้วก็หนึ่ง สอง สาม ให้เขาด้วย ต่อไปก็เป็น แปดจุดห้าสี่หก เครื่องหมายบวกเริ่มเลย หก สี่ ห้า พอบวกกับศูนย์เนาะ ใส่จุด ศูนย์บวกแปดได้ แปด แล้วก็ดึง หนึ่ง ลงมา โอ้เร็วมาก อ่า เมื่อเสร็จแล้วเราก็ตอบเป็น สิบแปดจุดห้าสี่หก นะคะ สี่ข้อที่ผ่านมาเนี่ย นักเรียนเห็นไหม ลักษณะการบวกของครูทรายคือ ข้อที่หนึ่ง มีจำนวนหลักเท่ากันหมดเลย มีหลักส่วนร้อย ส่วนสิบ หลักหน่วย หลักสิบ สบายไม่ต้องเติมศูนย์ ต่อไปข้อที่สอง หน้าจุดนักเรียน นักเรียนใส่จุดให้ตรงก่อน แล้วหน้าจุดนักเรียนก็เขียนปกตินะคะ เสร็จแล้วมาดูที่หลังจุด ตัวตั้งมีสองตำแหน่ง ตัวบวกมีสามตำแหน่ง ก็เลยต้องใส่ให้ครบสามตำแหน่งเหมือนกัน โดยการเติมศูนย์เข้าไปหนึ่งตัว แล้วใส่จุดให้ตรงนะลูก อย่าขยับเด็ดขาด อย่าขยับจุดไปไหนเลย ให้เขียนให้ตรง ข้างหลังไม่มีให้เติมศูนย์เท่านั้นเอง ไปดูอีกสองข้อ เห็นไหมในกรณีข้อนี้ จุดตรงกันเหมือนเดิม ตำแหน่งส่วนสิบตรง ส่วนร้อยตรง ส่วนพันตรง แต่บังเอิญตรงนี้ไม่มีก็เลยเติมศูนย์นะคะ และข้อที่สี่ เขาให้มาเป็นสิบเฉยๆ เรียกว่าสิบ ก็เลยบวกกับ แปดจุดห้าสี่หก แปดจุดห้าสี่หก เนี่ย มีทศนิยมสามตำแหน่งเลย หนูต้องเติมศูนย์ทั้งหมดสามตัว เห็นไหมคะ อ่า พอบวกเสร็จ บวกเสร็จก็ปกติเลย อันนี้คือการบวกแบบไม่มีทศเลยเห็นไหมคะ ต่อไป นักเรียนมาดูแบบการบวกทศนิยมที่มีทศ ก็ทำเหมือนกันอีกแหละ แต่แค่ทดเลขเอง เริ่ม เจ็ดสิบจุดสี่หก บวกกับห้าสิบสี่ อ่ะ หลักตรงกันแล้วนะ จุดสามเก้า เอาบวกเลย เริ่มแรกก็เอาแล้ว เก้าบวกหกได้สิบห้า ใส่ห้า ทดหนึ่งในหลักต่อไปเหมือนกัน ต่อไปเป็น สี่บวกสามได้เจ็ด ทดหนึ่งเป็นแปด หนูอย่าลืมทดใส่จุดด้วย ศูนย์บวกสี่ได้สี่ เจ็ดบวกห้าได้สิบสอง เด็กๆก็เขียนลงไปเลย ขีดเส้นค่ะ ขีดเส้นเลย ครูทรายอาจจะขีดไม่ตรง อ่ะ พอเสร็จแล้วก็ตอบค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดแปดห้า เสร็จ ต่อไปไปดูข้อต่อมานะคะ ยี่สิบห้าจุดเก้าหนึ่ง ต่อไปบวกกับจุดให้ตรงไว้เลย ศูนย์จุดเจ็ดสองสี่ อ่า บังเอิญมีสามตำแหน่งก็เติมศูนย์ให้เขาหน่อยก็ได้ ตัวหนึ่งเพื่อบวกง่าย เริ่มเลย สี่ สาม เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหกใส่หกทดหนึ่งในหลักต่อไปจ้ะ ไม่ต้องงงนะลูก อ่า ต่อไป เป็นหก เป็นสอง เสร็จแล้ว ลากเส้นไป หนูพยายามดูครูหน่อยนะลูกนะ เสียเวลาดูนิดนึง เดี๋ยวทำถูกหมดเลย จะได้ไม่ต้องแก้ ต่อเป็นยี่สิบหก จุดหกสามสี่ โอเค ไปดูต่ออีกสักสองข้อค่ะ เริ่มได้เลย สี่สิบห้า จุดแปด ค่ะ บวกกับใส่จุดไว้ก่อนเลย หน้าจุดมีเลข เจ็ดจุดห้าเจ็ดสอง โอ้ เติมศูนย์ไปเลย สองตัว บวก เริ่มเลยค่ะ สอง เจ็ด แปด บวกห้าได้อะไรลูก สิบสาม ใส่สาม ทด หนึ่ง เจ็ด บวกห้าได้ สิบสอง ทดหนึ่ง เป็น สิบสาม ใส่สาม ทด หนึ่ง เป็น ห้า ขีดเส้นเลย อ่ะ ตอบ ห้าสิบสามจุดสามเจ็ดสอง โอเค แล้วข้อสุดท้ายที่ครูจะยกตัวอย่าง เขียนโจทย์ก่อน ตัวตั้งนะ ยี่สิบเจ็ดจุดเก้า ต่อไปใส่จุดที่ตรงก่อนเลย หน้าจุดเป็นเลข ศูนย์ หก ห้า ใส่ศูนย์ตัวหนึ่งเนาะ ตรงนี้ ปั๊บ โอเค บวกกัน ห้า เก้า บวกหกได้ เก้า บวกหก ได้อะไรลูก สิบห้า ใส่ห้า ทด หนึ่งในหลักต่อไป เป็นแปด ดึง สอง ลงมา เสร็จแล้ว อ่ะ ตอบเท่าไหร่คะ อ่านว่าหน้าจุดอ่านปกติ ยี่สิบแปด จุดห้า ห้า การบวกง่ายเห็นไหมคะลูก อันดับแรกทวนอีกแล้วครูทรายตั้งจุดให้มันตรงกัน ใส่ตัวเลขทุกตัวให้ตรงหลัก หลักส่วนสิบก็ต้องตรงกัน หลักส่วนร้อย เขามีก็ใส่ เขาไม่มีก็ใส่ศูนย์ เท่านั้นเองนะคะ ค่อยๆบวก อย่าลืมทดนะคะ ถ้ากรณีที่เจอทดก็ให้ใส่ทดด้วย อ่ะ เรามาดูแบบฝึกหัด แบบฝึกหัดครูทรายให้สองหน้าเลย หน้า สามสิบเอ็ด หน้านี้เนี่ยจะเป็นแบบฝึกหัดแบบไม่มีทดนะคะ แบบฝึกหัดเขาอำนวยความสะดวกให้หนูคือเขามีช่องมาให้หนูด้วยเห็นไหม หนูก็ใส่ตัวเลขไปเลยตามช่องนะลูกนะ อย่างทรายซูมให้ลองใส่ให้ดูนะ อย่างเช่น เช่นข้อหนึ่งเนี่ย หนูอาจจะใส่เป็น เจ็ดสิบ โอ้ย เข้มไปนิดนึง เจ็ดสิบแปด ใช้ปากกาน้ำเงินนะลูกนะ จุดหก บวกกับ จุดต้องตรงกันใช่ไหม หน้าจุดเป็น ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่ง เด็กๆมีตรงนี้ว่างนะ หนูไม่เติมก็ได้หรือเติมมันก็ได้ลูกเติมอย่างเงี้ย บวกกัน เด็กๆก็นำมาบวกโดยการขีดเส้นให้เรียบร้อย โอเคไหมคะ อย่างเงี้ยค่ะ เนาะ หนูก็ไปทำในแบบฝึกหัดมา ข้อหนึ่งใหญ่คือแสดงวิธีทำนะคะ ข้อสองใหญ่คือหนูไปคิดในสมุดทดมาก่อน เนาะ แล้วค่อยบวก หรือคิดเป็นแนวนอนก็ได้ แต่ส่วนมากแล้วบางคนชอบจับตัวสุดท้าย ครูซูมดูก่อน ชอบจับอันเนี้ยข้อหนึ่งอะบวกได้ แต่ข้อสองเนี่ย หนูจับตัวสุดท้ายบวกกันได้ไหม ไม่ได้นะคะ เพราะตัวนี้คือหลักส่วนพัน ตัวนี้คือหลักส่วนร้อย บวกกันไม่ได้ นักเรียนต้องดูก่อนนะ ก่อนบวก ทำตัวเลขทศนิยมด้านหลังให้เท่ากันก่อน คือถ้าไม่มีให้เติมศูนย์นะคะ หน้าสามสิบเอ็ด เป็นแบบไม่มีทด หน้าสามสิบสองมีทด ทำทั้งสองหน้านะคะ เขียนให้ตรงหลัก เพราะเขามีตารางเล็กๆให้หนูเติมตัวเลขแล้วนะคะ ตั้งใจทำค่อยๆบวก เพราะการบวกหนูก็สามารถทำผิดได้ ถ้าลืมทดหรือนับเลขผิดนะคะ สำหรับวันนี้ครูทรายฝากให้หนูทำแค่สองหน้านะคะ สำหรับวันนี้